ก็วันนี้นะคะ Rararice Tu จะมาแต่งให้ทุกคนดูเพราะว่าเรามีตัวที่เป็นทีเด็ดของเรานั้นที่อยากจะมาแนะนำทุกคนนะคะว่าเราจะตามต่อไหมให้กี่คะแนนแล้วก็ราคาการซื้อสรรพคุณอะไรมันมีความดียังไงแล้วก็ texture ของเขาเป็นยังไงบ้างคะก็เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปนี้นะคะกับของลาลาไลตูเลยนะคะ Let's go.
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่เราได้เจอกัน <laughs> โอเคค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ พบกับลาลาและตุอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็มีสินค้าที่เพิ่งออกมาใหม่ประมาณเออจริงๆมันก็ออกมาสักพักประมาณ สามถึงสี่ เดือนได้แล้วแต่ว่าข้ารู้สึกแบบว่าเอ่มไม่มีเวลามานั่งถ่ายเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาถ่ายในความเห็นของเราเนาะว่าเป็นยังไงบ้างกับครั้งแรกที่ใช้กับตัวตัวนี้เนาะจริงๆก็แบบ first impression สำหรับผลิตภัณฑ์นี้แล้วกันเนาะโอเคค่ะนี้ข้าวก็คือลงแบบว่าพวกสกินแคร์กันแดดแล้วก็ primer ลงเตรียมผิวไว้แล้วนะคะ เพื่อที่จะรับ step ต่อไปของเราเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคนข้าวจะมาเสนอเป็นน้องแท้น้องตัวนี้นะคะเป็นคุชชั่นของ Maybelline Fit Me นั่นเองนะคะ ก็วันนี้คือจริงๆข้าวคือใช้คือจริงๆก็คือแอบใช้ไปแล้วแหละทุกคนก็ขอโทษนะ แต่คือแบบ วันนี้อยากจะมาท้าให้ทุกคนได้เห็นได้รู้ถึงความปังของน้องมันเจิดจรัสแค่ไหนนะคะทุกคนกับราคาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะคะที่วัตสันทุกสาขานะคะเขาลดเหลืออยู่แค่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท ยังไม่พอนางมีไปถึง Shopee กับ Lazada แต่ว่าใน Lazada เข้าไม่เช็คราคานะคะ แต่ว่าใน Shopee อะแค่ สี่ร้อยเก้า บาทเท่านั้นแล้วก็ค่าส่งฟรีด้วยนั่นเองนะคะ ก็ไปดูกันนะคะ ใครสนใจอะไรยังไง ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ใจร้อนวู่วามก็ไปที่วัตสันแล้วก็ไปซื้อถ้าเกิดใครแบบเออฉันรอได้เพื่อแบบของถูกของฉันการ save money ก็ Shopee นะคะ มามามาเดี๋ยวเรามาพูดถึงมันเดี๋ยวไม่การเสียเวลาเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เข้าติดอ่างไม่ไหวแล้ว โอเคมาเปิดก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนแต่ว่าคุชชั่นของเขาว่าพับจะมีความแบบว่าแตกต่างก็คือมันจะแบบเป็นผ้าผ้าเลยทุกคนแล้วก็อุ๊บ อุ๊บ sorry นะคะ ลืมพูดถึงสรรพคุณของมันทุกคนกล่องมา อันนี้น้องเข้าใช้เป็นเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ นะคะ เป็นเฉดสีของมันแต่แบบไม่ได้มีชื่อเหมือนแบบเหมือนเอ่อพวกคอนซีลเลอร์หรือเป็นแบบรองพื้นของนางเนาะ อันนี้นะคะเป็นรุ่น matte แล้วก็เป็น Oil Control Cushion เลยเนาะ ก็คือข้าวรู้สึกว่าข้าวเป็นคนผิวแห้งแล้วยังใช้รอดทุกคนเพราะงั้นมาเรามาดูกันเลย ก็ดื่มเปิดมาก็คืออย่างนี้คือข้าวชอบแพ็กเกจจริงแพ็กเกจมันก็คือแบบพกพายากมากเลย แต่คือข้าวรู้สึกว่ามันมันดีอะทุกคนคือข้าวแพ้แพ็กเกจอะทุกคนแค่นั้นจบ
แค่นี้แพ้แพ็กเกจของมันโอเค
มาเริ่มเลยเนาะอึชเขาก็จะเป็นตาข่ายอย่างนี้นะคนนะคะ ชุบชุบชุบสามจุ๊บแล้วเขาก็จะแบบ ดูดิ ตุ๊ดตุ๊ด trick ของ cushion ทำยังไงให้เนียนให้ติดทนปกปิดก็คือ <laughs> ตบนะคะทุกคนตบแรงมากเมื่อกี้คือแบบเจ็บนะไม่ได้ไม่ได้เกรงหน้าไว้เลยนี่ ดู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  อ่ะเจ็บ ตบให้มีเสียงนะคะทุกคนเออ คือข้าวแบบไม่ได้ใช้ cushion มาโน้นนานมากก็คือตั้งแต่แม็กหมดไปสองตลับก็คือแบบไม่ได้แตะกับ Bobbi Brown ไปสามอันเลยทุกคนเพราะ Bobbi Brown มันธรรมชาติ คือทุกคนข้าวกวดแสงจะหมดมากเพราะแบบ ตอนนี้ก็คือแบบเวลาแบบเอาแล้วเด้อโอ้นี่คือเสียงแมคโครทำงานอ่าด้านนี้ขอปืดๆนิดนึง อันนี้คือชั้นเดียวนะคะทุกคนอันนี้แบบแค่ย้ำๆไปเอาช่วงตาบนนิดนึงนะคะ อึชอึช หน้าผากเดี๋ยวลงไม่เยอะมากแต่ว่าทุกคนอันนี้ดูเฉดเฉดสีเห็นปะมันก็เหมือนจะขาวกว่าผิวข้าวนิดนึงนะคะ
ก็เหมือนจะขาวกว่าผิวข้าวนิดนึงนะ
แต่ก็ได้อยู่นะคะไม่ได้ถึงขาวแบบ มันเป็นขาวที่แบบดูดิ พอเกลี่ยไปผิวมันก็จะ smooth แล้วก็ดูแบบดีไปเองเนาะ อย่าลืมทุกคนทาช่วงช่วงนี้ด้วยนะ โอเคทุกคนอันนี้ข้าวก็ลงก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยนะคะสีของเขาก็เราทิ้งเขาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเขาก็จะมีความเซตตัวของเขาเองแล้วก็จะแบบดูแบบธรรมชาติมากกว่านี้เนาะเดี๋ยวข้าจะลงคอนซีลเลอร์รอเลยละกันจะได้แบบปกปิดใต้ตาเพราะใต้ตาดำไม่ไหวแล้ว แต่นิดเดียวแบบไม่เยอะเท่าไหร่ ทุกคนการที่อยากจะปกปิดใต้ตาดำให้มีแบบคุณภาพนะคะคือแบบก้มแล้วก็ดูไหมมันจะมีเส้นความดำมันนี่คือข้าวแบบวี ดำมาถึงนี่เลยอะ่ะเออดีปะเนี่ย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  โอเค
Okay.
เดี๋ยวมา ทุดทุด เป็นน้องเท้าไก่เขาใช้พัฟของเขาเลยนะคะ cushion มาทำน้องเอ่อคอนซีลเลอร์ของเราเลย ทุกคนอันนี้ตาแดงไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเพราะว่ารองพื้นหรือว่าเพราะว่าเอ้ยเพราะว่า cushion หรือว่าเพราะว่าเอ่อคอนซีลเลอร์นะแต่คือแบบข้าวขยี้ตา มันก็เลยแดงแบบนี้อะทุกคนแล้วแบบพอมาเจอแสงมันก็เลยแบบสู้แสงไม่ไหวนิดนึง ทีทุกคนเสร็จแล้วคือ cushion เป็นอะไรที่แบบว่องไวมากยิ่งใครแบบเป็นคนแบบเป็นคนมือตบอ่ะก็คือเร็วมากๆอันนะคะมาตบแป้งกันหน่อยสิคะคุณหนู ทั้งหลายนะคะเขาใช้เป็นศรีจันทร์ตัวนี้เลยนะคะคอลเลคชันแบบนี้เลยนะคะก็คือพับสีม่วงก็คือแพ้แล้วแพ้แล้วอุ๊ย อุ๊ย น้องนิสัยไม่ดีเทแล้วแบบหกเต็มรอย นี่คือทุกคนอันนี้คือมันแน่นมากเข้าแบบ I love เบิร์กลูกขุมขนได้ดีแล้วก็ถูกและดีก็มีที่ศรีจันทร์นี่แหละค่ะขอเทนิดนึง โอเค my trick เทเลยเพราะมันจะหกวันนี้ใส่กางเกงสีดำทุกคน โอ้โห ปังนะคะ ไม่แน่นก็ให้มันรู้ไปสิโอ้โห นี่ถ้าไม่แน่นก็ ไม่ได้แล้วนะ เฉดๆตรงนิดนึง นี่ก็เอาไว้เอาไว้โอ้โห แป้งฟุ้งเชียว โอเค เดี๋ยวข้าวขออนุญาตไปแต่งหน้าแต่งตาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเค อันนี้คือเอาผมคาดขึ้นไปนะคะ จริงๆมีลูกผมนะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปข้าวจะมีของเล่นให้ทุกคนดูนั่นเองนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะทาดาน blush on ของ Supermom นะคะ นะคะแบรนด์ของคนไทยถูกและดีก็คือที่นี่ค่ะ Supermom Thailand เองนะข้าวสั่งมาทั้งหมด แปด สีนะคะ จริงๆเขามี เก้า สี แต่ว่าตอนที่ข้าวสั่งอ่ะ ศูนย์หนึ่งมันคือว่า sold out แต่พอมาเมื่อวันก่อนทุกคนแบบว่าของเติมแล้วข้าวแบบว่า เออจะสั่งก็คือแบบไม่ทันแล้วเพราะจะทำ Fit Me วันนี้ก็แบบโอเคงั้นเดี๋ยวเอาเอ่อ Supermom มาลงวันนี้เลยกันเนาะ คือข้าวอ่ะสั่งมาทั้งหมด แปด สีเนาะชาดำ ก็คือจะมีทั้งสีศูนย์สองถึงศูนย์เก้านะคะทุกคนก็มีเยอะจนแบบอยากจะเอาน้องแบบมาเล่นใช่ไหมนะข้าวก็เลย อยากให้ดูนะคะทุกคนคือพอเอามาเรียงกันมันแบบว่าดูดีดูสวยมากๆเลยนะคะทุกคนก็ตอนนี้นะคะในเพจเอ่อ ไอ จี เนาะ Supermom Thailand ก็คือน้องเหลือตลับละ สามสิบเก้า บาททุกคนจาก สองร้อยเก้าสิบ ซึ่งโปรโมชั่นนี้ข้าวไม่รู้ว่าเขาจะลดถึงวันไหนนะคะ แต่ว่าทุกคนช่วงนี้คือรีบไปตามแล้วก็ไหนจะมีแบบ palette เป็นแบบ three in one สามอัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คือดีมากเลยคือข้าวเราตกบัชคือแบบอยากจะเอาแบบนางมาเล่นแปดสีก็คือทาไปเลยนะคะแปดวันไม่มีเบื่อนะคะทุกคนสีเนี้ยทุกคน <laughs> คือแบบโอ้ my god ไม่เคยมีเลยนะคะทุกคนเป็นสีเบอร์ศูนย์สามเนาะแต่ว่า ตัวที่เขาเป็น best seller ก็คือจะเป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะทุกคนแต่แบบเข้าแบบเฮ้ยมันเป็น best seller แต่คือไม่ของไม่หมดนะแต่คือส่วนหนึ่งคือแบบของหมดจริงอ่ะคือนั่นก็เออน่าจะเป็น best seller เหมือนกันนะคะทุกคนเออ best seller best seller มาทุกคนเราจะมาทำการสุ่ม <laughs> สุ่มอะไรก่อน ก็คือแบบเหงาน้องมีเยอะก็คือแบบจะเอาน้องมาเล่นเกมกับเราก็คือทุกคนดูกล่องกล่องน่ารักมากเลยดูสิกุบกิ๊บแบบกุบกิบมากๆเลยนะคะทุกคนแพ็กเกจของเขามีความ cute มากเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนดูดิเป็นแบบ star อยู่ข้างในแล้วก็แบบพกพาได้กระทัดรัดเลยนะคะ เติมระหว่างวันได้นั่นเองนะคะ โอเค ทุกคนมาเล่นเกมของเขากันดีกว่าก็คือข้าวจะเอาน้องใส่ไว้ในกล่องสุ่มของเขาอย่างนี้เลยอุ้ยเสียงดังมากเลยก็เดี๋ยวข้าวจะมาปัดแก้มวันนี้ข้าวจะปัดแก้มเป็น two tone นะคะคือ จะลงเป็นตุ๊บ base ของแก้มให้มีความแบบเหมือนแบบเออเป็นสีแก้มเราก่อน แต่มันจะได้สีแดงเหมือนกันเนาะสีที่สองก็จะเป็นสีที่แบบมาทำมิติแก้มให้ดูแบบมีอะไรมากขึ้นก็เดี๋ยวมาสุ่มกันเลยดีกว่านะคะทุกคนเพื่อความ challenge
โอ้ยน้องอยู่ไหนน้องอยู่นี่อันนี้คนเราไม่เห็นคืออะไรละ อันนี้ไหนอ่ะอันนี้ก็ได้ โอ้ ศูนย์สองแม่ แม่แกล้งหรือเปล่าแม่ ทุกคนมันศูนย์สองแล้วแก ก็เข้มอยู่นะมาเดี๋ยวเขาจะใช้แปรงพุ่มๆใหญ่ๆละกันเพราะแบบมัน แต่ทุกคนแบบสีเขาติดชัดมากคือข้าวเคยลองมาแล้วแหละครั้งหนึ่งคือแบบดูดิ ของก็คือของไม่ไม่ออกเลยนะทุกคนติดหนึบมากเลยเดี๋ยวข้าวจะลงแบบอ่ะ warm กัน ขออนุญาต warm ทุกคนอันนี้เป็นขนาด warm มาทุกคนอันนี้เป็นสีเบจได้เป็นเลยเราลงแบบทั่วๆหน้าเออทั่วๆแก้มไปเลยนะคะช่วงช่วงนี้อย่าไปข้างล่างนะมันจะดูแบบเป็นขวัญฟ้าหน้าชมพูนะคะทุกคน ระเรื่อระเรื่อไหมชมพูชมพูแบบชมพูแบบ ชมพูหรือส้มส้มดิส้มนะเออ ส้มชมพูคือเขาบอกสีไม่ถูกทุกคนก็ไปดูกันเอาเองชอบสีไหนก็สีนั้นแหละทุกคน แต่มันก็เป็นสีส้มๆเหมือนกันเนาะ ปัดจมูกมีความโคเรียนิดนึงนะคะ โอเคอันนี้เสร็จแล้วเบอร์ศูนย์สองเอาออกนะคะเดี๋ยวมันจะหยิบซ้ำมันจะไม่ได้เด้อ มาต่อไปนะคะเป็นสีที่จะเอามาทำตรงนี้เป็นมิติแก้มของเรา ลุ้นขอให้ได้เฉดเดียวกันก็พอแบบเออขอส้มปรากฏได้เบอร์ศูนย์สามไปที่แบบส้มแป่นๆเลยอะ ยังไงอะกลางๆ ฮัลโหลน้องอยู่ไหนกันหมดอะไม่เห็นเลย อันนี้ละกัน challenge อ้าวทุกคนมันเข้ากันไหมเนี่ยเบอร์ศูนย์สี่แล้วโอ้ไม่ใช่เบอร์ศูนย์แปด นี่ทุกคนวันนี้สีแก้มของข้าคือสองสีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะเออได้สิ ทุกคน ไม่เป็นไรนะคะอยากเล่นเองก็ต้องทำเองค่ะ ขอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ลงช่วงหน้าแก้มเลยนะคะอันนี้ อุ้ยทุกคนได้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  ไม่น่าเกลียดนะคะแต่อย่าลืม warm สีก่อนนะเพราะเมื่อกี้คือข้าวจุ่มแรงทุกคน ได้แต่อยากเดี๋ยวให้เข้มกว่านี้คือ แก้มลิงแล้วอะ มาลงช่วงหน้าแก้มนะคะน่าจะได้มีมิติมากขึ้น ลงช่วงหน้าผากสักกันหน่อยนะคะ เป็นหน้าแดงธรรมชาติ ไปค่ะทุกคนวันนี้ทีที่จะแรกคือศูนย์เก้ากับศูนย์สอง โอเคทุกคนเอ้ยศูนย์แปดกับศูนย์สองอันนี้ก็คือสามารถจับคู่กันได้นะคะทุกคนไปกันได้ได้อยู่ไปกันได้ได้เลยไปกันรอดอยู่ แป้งก็คือนุ่มมากซุปเปอร์มัมทุกคนแบบหมดแล้วเด้อเพราะว่าเขาปิดพีไปแล้วตอนนี้ซื้อได้แค่ราคาเต็มนะคะ
ขอลงเป็น Finish Powder อีกครั้งหนึ่งจะได้ฉ่ำๆทุกคนข้าวรู้สึกพอดีพอดี พอปล่อยให้แป้งเออพอปล่อยให้มัน cushion มัน setting ตัวก็คือแบบ ดีมากนะคะ งามมากสมกับเป็นหญิงไทยใจงาม หน้ามันเนียนจริงๆนะพอข้างนอกคือแบบ แล้วพอเจอแสงคือแบบทุกคนแนะนำนะคะ เวลาแต่งหน้านะคะ ให้พยายามหันหน้าเข้าหาแสงธรรมชาติ เพราะว่ามันจะทำให้เรากะปริมาณแบบว่าหน้าเราทาอย่างนี้แล้วมันเทาไหมมันลอยหรือเปล่าพอดีกับสีคอหรือว่ามันขาวแต่แบบไม่ได้น่าเกลียดมากนะคะ ทุกคนก็แนะนำนะคะแสงธรรมชาติที่สุดค่ะ โอเคทุกคนมาเทียบกันระหว่างสองตัวนี้เลยนะคะ แบรนด์ของ Maybelline เหมือนกันแต่นี้จะเป็นแบบในรุ่นของเอ่อเขาเรียกว่าไงนะ เป็น foundation นะคะ นี่เป็น cushion แต่ว่าอันนี้เขามี เอส พี เอฟ ให้เราแต่ว่าตัวนี้นะคะ ไม่มีแต่ว่ามันเป็น Matte Plus Poreless เหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็น oil control ไหมอ๋ออันนี้เป็น normal to oily แต่นี้ก็คือแบบเป็น matte แล้วก็เป็นแบบเออเขาเรียกว่าไงนะ oily control ใช่ไหมโอเค ใช่ทุกคนเป็น oil control cushion ถูกแหละ ก็ทุกคนข้ารู้สึกว่าตัวนี้เขาเคยใช้แล้วขอรีวิวตรงนี้เลยกันว่าระหว่างวันน้องมีความ drop ลงไปมากๆเลยคือเขาเคยใช้กับคอนซีลเลอร์ของเขาก็คือแบบทุกคนตกบ่ายมาคือแบบมันแยกชั้นเลยอะคือตาคือขาวมากแต่คือบริเวณเออหน้าของเขาคือแบบ drop จริงๆค่ะใช้เบอร์หนึ่งสองศูนย์คือ drop มากๆ แล้วก็ มีความแห้งแบบ คือพอล้างหน้าออกคือแบบหน้าแห้งแบบแห้งเลยคือรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นของ normal กับแบบเออกับ oily ดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนแบบผิวแห้งแล้วแต่แบบเราก็แบบ โอเคนะคะด้วยความตอนนั้นอยากลองเนอะตัวนี้เนาะส่วนตัวนี้นะคะ cushion ที่ข้าวได้ลองวันนี้ข้าวก็รู้สึกเหมือนเดิมว่าน้องมีความติดทนมากกว่าตัวที่เป็น foundation แล้วก็มีความแบบว่า มีความ ชุ่มชื้นมากกว่าแบบทาแล้วไม่ไม่แห้งแล้วก็ไม่ได้แสบผิวแบบเออแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้แสบผิวทุกคนแต่ว่ามันจะแบบว่าแบบเวลาเราล้างออกอะหน้ามันจะไม่แห้งนะคะทุกคนแต่ถ้าพูดถึงการปกปิดข้าวรู้สึกว่าสองตัวนี้คือแบบ is the best ถูกและดีและปกปิดดีมากๆเลยค่ะก็เราลืม finish spray นั่นเองนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นของ Fit Me เหมือนกันนะคะทุกคนเขาเคลมว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาฉีดกันนะคะ เป็นสเปรย์น้ำแร่นั่นเองนะคะ Urge ก็เวลาฉีดนะคะทุกคนอย่าลืมหลับตาปิดปากให้สนิทนะคะ เดี๋ยวมันจะแสบค่ะ Finish โอ้โอ้โอ้แอบลืมนะคะ โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ฉีดเป็นละอองละอองก็แค่นี้มันก็จะสวยเลิศเพิด perfect เหมือนหน้าคลิปของข้าวเลยค่ะทุกคนแล้วก็ติดทนมากๆด้วยนะคะ เป็น full day ไปเลยนะคะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็อย่าลืมไปตามตามด้วยนะคะ ทุกคนมันใช้ดีจริงๆ เข้าให้คะแนนไป สิบ เต็ม สิบสำหรับ cushion Fit Me ตัวใหม่ตัวนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะทุกคนเจอกันในคอนเทนต์หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง Rararice Tu นะคะไม่ครูดังกองเลยอ่ะ <laughs> ต้องกดไลค์แล้วไหมต้อง subscribe ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ